สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอดกาไลฟ์สดครับผมมื้อนี้แอดพา เอฟ ซี มาตามแนวทางของหลวงปู่ลึกลับฝันต่องวดนะครับผมล่าสุดมื้อนี้มีช็อตเด็ดเพราะว่าฝูงนกแสกนะครับผม หรือว่านกแซวนะครับนกแซวนะครับผมถ้ามางวดใดออกสามตัวแน่นอนนะครับผมมารอลุ้นนำกันว่าแนวทางของหลวงปู่ลึกลับจะได้มาเป็นชุดสองตัวหรือสามตัวเป็นชุดเน้นตัวใดเดี๋ยวมารอติดตามและรับชมจากทางช่องแอดกาได้สดได้เลยครับ ครับนมัสการครับหลวงปู่ครับผม
อ่าสาธุเจริญพรเจริญพร
วันนี้พาเอฟ ซี สายบุญมาตามแนวทางของหลวงปู่นะครับผมถึงว่าถึงว่ารอบรอบแรกนะครับปู่
อ่า รอบค่ำ
รอบค่ำเลยนะครับผม หลวงปู่ได้นิมิตแล้วบ่ครับผมวันนี้
โอ้ตะตองวัดพุ่นล่ะตับเมื่อวันที่หนึ่งพุ่นล่ะ
เป็นฝันต่องวด
หนึ่งเนี่ยเออเรียกออกแล้วยามมื้อแลงเพิ่นก็ มาเอื้อนแล้วเนาะ
ครับ
เพิ่นเอื้อน ไปทางในพุ่นล่ะ
ครับผม
ผู้หญิง
อืมผู้หญิงมาบอก
อ่าผู้หญิงบอก เพราะว่าผู้หญิงศูนย์แห้งศูนย์ให้ผู้ชายน่ะ
ครับ
บาดรุ่นบ่ต้องบอกเด้อบาดนี้ว่าซั่นเศร้าว่าซั่น
ครับ
ผู้ชาย จับไม้ไผ่อยู่ห้างไม้ไผ่ก้มหน้าจังซี่บ่ปาก
ครับ
ปากแค่นี้
อืมผู้หญิงศูนย์แห้ง
เออศูนย์ครับ ศูนย์ให้ผู้ชายน่ะ
ครับ
<coughs> บาดรุ่นบ่ต้องเว้าบ่ต้องบอกว่าซั่น
ครับ
เลยเอิ้นปู่ไปเฮียน
ครับ
ขึ้นมาเฮียนพี่ว่าซั่น บ่เคยขึ้นที่เฮียนว่าซั่นห่วย
ครับ
ขึ้นไปว่าเนี่ย ไปให้ ศูนย์ให้ผู้ชายเพ่งเพ่งอยู่ ว่านี่ก่อนสิเข้าไปอันนั้น ก่อนสิเข้าไปอันในเฮียน หาหลังก็บ่ในเฮียนเสื้อรวดว่าซั่น ห้าศูนย์เจ็ดว่าซั่น
ห้าศูนย์เจ็ดสวัสดีครับปู่
อ่า
ห้าศูนย์เจ็ดบอกสามโตเลยนะครับผู้หญิง
อ่า ตามตัวเลย <coughs> เพราะว่าผู้หญิงเป็นเป็นผู้บอกเองเนี่ย
ครับ
<coughs>
เพิ่นศูนย์แห้งว่าผู้ชายมา มา
เนี่ยบ่บอกบ่ถูก
บอกตัวบ่ถูก
แล้วก็ ผู้ชายก็ฮ้องบอกจนแล้วว่าเรียกออกแล้ว แปดห้าสองแปดสี่สองอยู่หั่น
ครับ
มันเปิดออก วันนี้มันตัดเล่นมันออกเก้าสองล่างพุ่นเนาะ
ครับผม
มันก็บ่ถูกแล้วมันก็ซื้อแต่แปดสองเท่านั้นแหล้ว แต่ปู่ก็หนักแต่แปดสองเนาะลอตเตอรี่ตั้งสิบหกใบแหมโอ้ย
ครับผม
ตายเลย
แต่ที่หลวงปู่ไปนอนอยู่ฝั่งโขงผมว่าเพิ่นมาบอก
หมายขี้เกียจ อืมแม่น
แต่ตีบ่ถูกเด้ครับปู่
เฮาตีบ่ถูกซื่อ
แม่นครับ
เฮาตีบ่ถูก
ปู่ปู่เอาเงินเหรียญห้ามาให้สองเหรียญก็เลย
เออ
ตีเป็น
นั่นล่ะ แล้วเหรียญ
เก้าห้าหนึ่งเนาะครับปู่
เออ เหรียญหาสองเหรียญกันเขาตีเป็นหนึ่งหนึ่งก็ได้
เพิ่นมา แม่นครับ
เห็นบ่ เหรียญหามันสองเหรียญเลย
ครับ เพิ่นให้ โอ้ เพิ่นให้ ให้อยู่แต่ แต่ตีบ่ถูก
เขาตีเออนั่นล่ะอยู่อยู่หัน เพิ่นนี่ <coughs> เพิ่นนี่คิ้วกับปูอยู่หันแต่ว่านอกจากเพิ่นจะบ่บอกเป็นตัวแค่นั้นแต่ว่าสิเฮาตีเอาเองนะ
ครับ เพิ่นให้เป็นปริศนาเนาะครับปู่
อืม
ให้มันโอ้คัน
นะพอดีเพิ่นได้ห้องบอกจังซี่ล่ะ
ครับผม
ห้องบอกระบาดนี้คืนวันที่สอง
ครับ
ผู้ชายผู้นั้น ถือขันหามาหาปู่
ครับ
นั่งอยู่หั่นนั่งคุกเข่าอยู่หั่น
ครับ
บ่เข้ามาพี่เด้
ครับ
นั่งอยู่หั่นล่ะ ปู่เลยย่างออกไป ปู่เลยว่าอีหยังล่ะ มาหยัง
อืม
บ่ปากนั่งก้มหน้าอยู่ว่า เว้าอยู่ มาขอขมาว่าซั่น
ครับ
ยกขันหาขึ้น มาขอขมาปู่ว่าซั่น
ครับ
ก็เลยว่าเอาบ้านอยู่ไสล่ะวะ เฮียนซ่านอยู่ไสล่ะ ซี่เขาในป่าพุ่นแหม
ครับอ๋อ
อยู่พุ่นว่าซั่น
อยู่ในป่า
อือ บ้านนี้พอดีปู่ก็ เออเออบ่เป็นหยังดอกว่ะ ปู่ก็เลยหันไปหากกกีกกกกแดงน่ะเห็นบ่กกแดงงอๆน่ะหม่องโพนน่ะ
ครับ
เห็นบ่น่ะ
โอ้ ครับผม เห็นอยู่ครับ
อ่า เลี้ยวไปเห็นเงินรัชกาลที่เก้าไปห้าสิบเหน็บอยู่
รัชกาลที่เก้าใบห้าสิบ
อืมไปห้าสิบเลยแต่ว่าเป็นรัชกาลที่เก้า
ครับ
<coughs> เหน็บอยู่
ครับ
เหน็บอยู่หม่องงอๆหั่นพอดี
อืม บ่เก้าห้าศูนย์บ่ครับปู่
ก็สิมันตัว
แม่นบ่ครับปู่
อันนี้มันก็หาศูนย์อยู่แล้วเนาะกันเฮาตัด
อ๋อ เอา เอาเก้าใส่นำเนาะครับปู่รัชกาลที่เก้า
เออ เออรัชกาลที่เก้าเลย
ใบห้าสิบครับ
เออไปหาสิ
ครับ เก้าห้าศูนย์เนาะครับปู่
เก้าห้าศูนย์ท่านแล้ว
ครับ
นั่นแหละ
อืม แปลว่า เพิ่นมาบอกแล้วเพิ่นก็กลับมาขอขมาหลวงปู่
เออ
ครับ
แล้วเอาขันหามาขันหามาใส่จานมา
ครับ
ยกขึ้น แปลว่ามันต้องอยู่บนแน่นอน
แม่นบ่ครับ
นะ
อยู่บนเลยบ่ครับ
อยู่บนตัวยกขึ้นเนาะ
ยกขึ้นเทิง
<laughs> บาดก็เหลียวมานั่น นั่นพัดเหน็บอยู่กกจิกนั่นเงิน
ครับ
ใบห้าสิบมันก็ต้องอยู่บนแม่นบ่
อืม ครับ
จุ่มนี่ เพราะว่าผู้หญิงว่าซื้อเอารวดว่าซั่นห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ด
แล้วเราก็ย่างกลับขึ้นไปเลยแหม่
ครับ
ย่างกลับอัน ขึ้นเข้าไปในห้องเลยนะ
ครับ
ในเฮียนเลยแหม่
อืม เพิ่นว่าหลวงปู่ไปไปเบิ่งเรือน
กันกลับขึ้นเนี่ยมันก็ต้องเจ็ดห้าศูนย์แม่นบ่
แม่นครับ กลับคืน
นั่นแหล้วเออกลับขึ้นนี่
เจ็ดห้าศูนย์
เออ นี่ล่ะมันก็เลยมาเออมันก็ตรงกันครับแต่ว่า แต่ก็เบิ่งนั่นซะก่อนไปเรื่อยๆแต่ว่า
ครับ
เมื่อคืนนี่บ่ฝันหยัง
ครับ
วันศีล มิดซีรีสวดมนต์แล้วก็ นั่นแล้วก็นอน มิดซีรีเลยบ่มีหยังแปลว่าโอ้เพิ่นสิให้ตัวนี้คักๆปกตินี่เพิ่นต้อง
ครับ ครับ
มาหาจังซี่นะ คืออันนั่นล่ะผู้ชายที่มานั่นบอกนั่นล่ะ
ครับ
บอกดู
ครับ
เห็นบ่ล่ะสองคืนสามคืนก็บอกตัวเก่าอยู่หั่น
ครับ
มันเพิ่นออกเก้าสองล้างบัด
ครับ
โอ้นึกคือกันเลยเนาะ
ผู้หญิงสูนแรง
เออเพิ่นยังสูนแฮง
โอ้ ผู้หญิงสูนแรงนี่ให้ เอฟ ซี แปลปริศนาเอาเด้อผู้หญิง
เออปิดเปียวเปียว
ผู้หญิงสูนแรงนี่สูนให้
แต่ว่าเราหั่นบอกว่าซื้อรถห้าศูนย์เจ็ดแล้วว่า
ครับ
เราก็ย่างไปเลยแต่ว่าก็เตียว
ครับ ผู้หญิง
กับผู้ชายมาขอขมานี่เพิ่นยกจานขึ้นจังซี่
ครับ
ยกจานขึ้นเฟี้ยมหัวนี่ปู่ยืน
ครับ
อันนั่งเขาอันผู้ชายนั่งคุกเข่า
ครับ
ปู่ถามมาหยังล่ะว่ามาขอขมาว่าซั่น
ครับ
เอาปู่ก็เลยถามว่าเอาเฮียนไสล่ะเฮียนซ่านอยู่ไสล่ะเลยซี้พุ่นอยู่ทางในพุ่น
สิเข้าในป่าเลย
เออซี้เข้าในป่าพุ่น
<chuckles>
<laughs> อยู่พุ่นว่าซั่น
อืม ครับผม
ปู่ก็เลยว่าเออบ่เป็นหยังดอกปู่ก็เลยหันไปทางนั้นบัดนี้หันไปทางกกกิกกกแดงโคตรๆน่ะ
ครับ
เห็นเงินใบห้าสิบราชการที่เก่าเหน็บอยู่
ครับ
เห็นชัดขนาดเลย
อืม
เงินใบห้าสิบสีออกคนนั้นอยู่แล้วนะ
ครับผม
โว้ยมีรูปพระเจ้าอยู่หัวก็มีเลขห้าสิบอยู่ทั้งหลังเนาะ
ครับ
รูปเงินเฮานะ
พระเจ้าอยู่หัวก็สิเก้าแล้วเนาะ
โอ้ยเก้าแล้วราชการที่เก้าเนาะ
เก้านะ <chuckles> รัชกาลที่เก้า
เก้าแท้แน่นอนล่ะ
ครับ เก้าแท้ๆล่ะ ห้าศูนย์ก็สิห้าศูนย์นี่แหละครับผมว่า
ห้าศูนย์แล้ว โอ้ยใบห้าสิบเนาะ
ครับ
บ่แม่นใบเศร้าดิ
ครับ
ใบห้าสิบไหม
เดี๋ยวผู้หญิงสูนให้ผู้ชายนี่ก็ระวังไว้ให้ดีโลดตัวนี้
เออ
บ่แน่เพิ่นอาจจะมาให้ ให้บนให้ล่างก็ได้
บ่แน่แล้วเฮาก็แต่ว่าล่างเนี่ยผู้คัดออกมาจากเลขคำนวณ
ครับ อ๋อ เป็นเลขคำนวณ สี่เจ็ดนะครับ
อืมเลขคำนวณมันมีสี่คู่
ครับผม
มีสี่เจ็ดสามเจ็ดสามหกหกสี่
ครับ
โอ้สี่หกเลขคำนวณ
เลขคำนวณสูตรตำมั่วบ่ครับปู่
บ่สูตรสูตรไหม
หรือ อ๋อ สูตรใหม่
สูตรนี่เข้าตลอดสูตรนี้สูตรสี่ตัว
อืม สูตรสี่ตัวเข้าตลอดเลยบ่ครับปู่
อืมสูตรสี่ตัวเข้าตลอดสูตรผู้ก็บ่ค่อยอยากให้ปานใดหรอกมันมันนั่นมันสับสนกันนะ
ครับ
นกอันนี้มานี่งวดนี้ปู่ต้องเข้าสามตัวงวดก่อนที่มันเข้าอันหนึ่งหาเก้ากับมาจังซี่ล่ะ
ครับ นกนกอิหยังครับปู่
แต่ นกแซว
อ๋อนกแซว
นี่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 
โอ้ย
งวดงวดก่อนนั่นงวดใดคันนกแซวมานี่แม่นเลย
ครับ สามตัวแล้วบ่ครับปู่
สามตัวบ่โตดก็เต็งละ
อืม
งวดนี้ต้องระวังดีๆงวดนี้นกแซวมา
มาพอดีมาหมอจอพอดีผมมาเลย
เออเบิ่งมันจะมาบินอ้อมเลาะกุดปูนี่แม่ง
ครับ
แต่เบิ่งเนี่ยฮ้องแตกแซวๆอยู่นี่
งวดห้าหนึ่งเก้าไว้ติครับปู่
เมื่อหาหนึ่งเก้าก็จังซี่ละ
อ๋อ ครับผม
ฮ้องเต็มอยู่นี่ มันสิมีเลขสองคู่จังซี่ล่ะ
ครับ
งวดนั้นที่ปู่ให้อันหยัง หนึ่งสี่เก้าเห็นบ่
ครับหนึ่งสี่เก้าครับ
เออหนึ่งสี่เก้ากับหนึ่งห้าเก้า
ครับ
มีสองคู่แบบเดียวกันนี่ล่ะ
ครับผม
แต่ว่าหันหนึ่งห้าเก้าหัน บ่เอาเพราะว่าปู่บ่มักว่าเลขห้าเก้ามันบ่ออก
ครับ ครับ ปู่ก็เลยให้ สี่หนึ่งเก้า
เออสี่หนึ่งเก้า
ครับ
เท่านั้นมันมันมันบ่ออกนะอันนี้คือกันเด้อระวังเด้อนี่ตัวนี้มันจะบ่ออกใส่กัน
อืมครับ
ตัวนี้คือกันนี่ห้าเก้า
ห้าเจ็ดห้าเก้าจะบ่มาใส่กัน
บ่
ก็จับเป็น
มันเป็นเลขดับปูนะ
ครับผม
มันจะประมาณ จะประมาณใส่กัน อยู่นี่เขาจับได้แค่สองคู่เท่านั้น
ครับ
สามคู่แค่นั้นแหละ
มีห้าศูนย์กับศูนย์เจ็ดนะครับปู่
แค่นั้นแหละ
แล้วก็ห้าศูนย์กับเก้าศูนย์
แค่นั้นแหละ
ครับ
มันก็อันเดียวกัน
ครับ
ห้าศูนย์กับห้าศูนย์คือกัน
แม่นครับห้าศูนย์ก็คือกัน บ่แน่มันอาจจะมาย้ำให้
มันมีเลขสามคู่แค่นั้นนะ
ครับผม
ถ้าเบิ่งดีๆมันมีเลขสามคู่นึง
ครับ
ห้าศูนย์ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เก้า
แล้วก็ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ประมาณนั้น
ครับ แล้วก็สี่เจ็ดนี่เป็นเลขคำนวณของหลวงปู่
เออสี่เจ็ดเลขคำนวณเลขคำนวณมีสี่สี่คู่
ครับ
เลขคำนวณมีสี่เจ็ดสามเจ็ด ปูเลยเน้น เน้นเอาแต่สี่เจ็ด
ครับผม
สามเจ็ดนี่เอาไปร่องไว้นะ
ครับผม
สามเจ็ดเอาไปร่องตัวร่องไว้ ล่างอย่างเดียวบ่ต้องกลับ
อ๋อล่างอย่างเดียวครับผม
อืมล่างอย่างเดียวเด้อตัวนี้ล่างอย่างเดียวนี่ เลข สี่เจ็ดสามเจ็ดนี่ล่างอย่างเดียวบ่ต้องเอาขึ้นบน
สี่เจ็ดนะครับผมล่างอย่างเดียวนะครับผม
อ่า ล่างอย่างเดียว
ครับผมเมื่อนี้ผมลากลับแล้วครับหลวงปู่
เอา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 สาธุสาธุ
ครับสาธุครับผม
ที่แจ้งวันนี้
ครับผมนกแสกก็มาหาเลยครับผม
เพราะว่า เพราะว่ามันหลุดไป นั่นละ
ครับ
หลุดไปงวดหนึ่งละ งวดงวดหนึ่งมันก็ต้องมาเข้ามาอีกสาม
ครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมของหลวงปู่ลึกลับนะครับผมก็ได้รับชมรับฟังกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับสามโตสองชุดแล้วก็สองโตชุดหนึ่งลางนะครับผม สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่รับชมแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องแอดกาไลฟ์สดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ